ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Lambretta ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter สองรุ่นใหม่ นั่นก็คือ G สามห้าศูนย์ Special และ X สามร้อย ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก มิถุนายน ในงาน Milano Design Week ที่เมืองมิลาน ประเทศอิตาลี จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย G สามห้าศูนย์ Special จะมี สาม สีให้เลือกครับก็คือ สีขาวเบาะส้ม สีแดงเข้มเบาะแดง และสีดำเบาะส้ม หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที แนวตั้ง ให้ความสวยงาม รูปแบบดีไซน์ยังคงเน้นความคลาสสิกสไตล์ดั้งเดิมของ Lambretta ชุดบังลม ฝาครอบด้านข้าง เป็นเหล็กรอบคัน ประวัติศาสตร์ของ Lambretta นั้นผลิตครั้งแรกที่เมืองมิลาน โดยอินโนเซนติ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาถึงวันนี้ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี Anniversary โดย G สามห้าศูนย์ Special รุ่นใหม่นี้ มีการปรับปรุงเครื่องยนต์จากตัวต้นแบบ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้าในงาน อีคมา Show สองพันสิบเก้า ซึ่งเดิมนั้นจะมีปริมาตรอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ว่า G สามห้าศูนย์ Special รุ่นใหม่ ปรับเครื่องยนต์เป็น สามร้อยสามสิบจุดหนึ่ง ซีซี สูบเดียว สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พลังแรงม้าสูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ เก้าจุดห้า ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัม บังโคลนหน้าของ G สามห้าศูนย์ Special จะเป็นแบบ Fixed Fender ก็หมายความว่า บังโคลนจะอยู่กับที่ไม่หักเลี้ยวตามล้อ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta โช้คอัพหน้าแบบคู่คอยสปริงที่มีแขนลิงก์คู่หรือ Double Arm Link ซึ่งจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวรถที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta นั่นเอง โดยโช้คอัพหน้าคู่คอยสปริงนั้นจะสามารถปรับ preload ได้แบบขั้นบันได ขณะที่โช้คอัพหลังคู่จะถูกซุกซ่อนอยู่ภายใต้ของกระโปรงหลัง ดิสเบรกหน้าแบบ สอง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ดิสเบรกหลังขนาดจาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เช่นกัน พร้อม เอ บี เอส ยางหน้าขนาด หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง นิ้ว ยางหลัง หนึ่งสามศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง นิ้ว โดย Lambretta ยังไม่ได้มีการประกาศราคาของ G สามห้าศูนย์ Special แต่จากข้อมูลเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า ราคาของมันนั้นจะเทียบเท่ากับ Vespa GTS สามร้อย ที่มีขายในเมืองไทย ระหว่าง สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท Lambretta จะอาศัยเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่าถึง ห้าสิบ ซีซี บวกกับรูปแบบดีไซน์ที่มีความคลาสสิกย้อนยุค วางตำแหน่งไว้เป็นรุ่นท็อปสุดของสกูตเตอร์คลาสสิกที่มีอยู่ในขณะนี้ของโลก นับเป็นความท้าทายครั้งสำคัญของ Lambretta ในการกลับมาเพื่อต่อสู้กับ Vespa ที่มี GTS สามร้อย เป็นรุ่นท็อปสุดเช่นกัน สำหรับ Lambretta X สามร้อย ที่เปิดตัวพร้อมกันนั้น มาด้วยสโลแกนที่ว่า Heritage to Future หมายถึงมรดกสู่อนาคต ก็ตรงตัวครับ มันคือสกูตเตอร์แบบโมเดิร์นคลาสสิกที่ให้ความสวยงามลงตัวเป็นอย่างยิ่ง มีสีสีให้เลือกก็คือ สีเงินเบาะเขียวเข้ม สีเขียวเบาะเขียวเข้ม สีขาวเบาะเขียวเข้ม และสีดำเบาะเขียวเข้ม ทั้งสี่สีเน้นการใช้เบาะสีเขียวเข้มเป็นหลักครับ ระบบไฟของ X สามร้อย เป็นแบบ แอล อี ดี รอบคัน ทั้งไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่า ชุดบังลมด้านหน้า รวมถึงฝากระโปรงหลัง จะเป็นแบบเหล็กทั้งคัน ซึ่ง X สามร้อย จะเป็นซีรีส์ใหม่ของ Lambretta ที่แตกต่างไปจาก G สามห้าศูนย์ Special ชุดเรือนไมล์เป็นแบบผสมผสานกันระหว่างเข็มวัดรอบ และหน้าจอ แอล ซี ดี บอกตัวเลขความเร็ว วัดระยะทาง น้ำมันเชื้อเพลิง และก็นาฬิกา เบาะนั่งสีเขียวเข้มนะครับให้ความคลาสสิกแบบลงตัว กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งเก็บหมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ ชุดไฟท้ายจะมีไฟเลี้ยวฝังอยู่ด้านใน ให้ความโดดเด่นสะดุดตา แผ่นยางตรงกลางระหว่างพักเท้า จะมีโลโก้ของ Lambretta โดดเด่นชัดเจน เครื่องยนต์ของมันนั้นเป็นแบบ สี่ จังหวะสูบเดียว สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ให้พลังสูงสุด ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ แรงม้าที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ เจ็ด ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม บังโคลนหน้าเป็นแบบ fixed fender ซึ่งก็เหมือนกันกับ G สามห้าศูนย์ Special โดยบังโคลนหน้าจะถูกล็อกอยู่กับที่ ไม่หันเลี้ยวตามล้อ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta รวมถึงโช้คอัพหน้าคู่แบบ coil spring ที่มีแขนลิงก์คู่หรือ double arm link ซึ่งจุดนี้หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากครับ แต่ว่าของรุ่น X สามร้อย ไม่สามารถปรับสปริง preload ได้ ขณะที่ G สามห้าศูนย์ Special จะปรับสปริง preload ของโช้คอัพหน้าได้ ดิสเบรกหน้าแบบ สอง ลูกสูบขนาดจาน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ดิสเบรกหลังขนาดจาน สองร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ยางหน้าขนาด หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง นิ้ว ยางหลัง หนึ่งสามศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง นิ้ว แม้ว่าทางอิตาลีจะยังไม่มีการประกาศเรื่องของราคาอย่างชัดเจน แต่จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว ราคาของ X สามร้อย ทุกคนจะสามารถจับต้องได้ Lambretta ในเมืองไทย น่าจะใช้ตัวนี้เป็น product ที่สู้กับ Vespa ในแง่ของการสร้างยอดการขาย ขณะที่ตัว G สามห้าศูนย์ Special จะถูกวางไว้เป็นตัวรุ่นสูงสุด เน้นการสร้างภาพลักษณ์ที่เหนือกว่า Vespa ด้วยเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ถึง สามร้อยสามสิบ ซีซี ให้พลังอัตราเร่งความเร็วที่เหนือกว่า ซึ่งการเปิดตัวพร้อมกัน สอง โมเดลในแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนนั้น บ่งบอกอย่างชัดเจนว่า Lambretta ต้องการจะขยายขอบเขตการขายให้มากยิ่งขึ้น และพร้อมจะต่อสู้กับ Vespa อย่างชัดเจน อาจไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่า Vespa นั้นก็สร้างชื่อเสียงมายาวนาน มีฐานลูกค้าที่เหนียวแน่น การที่ Lambretta จะสามารถเข้าไปต่อสู้ แย่งชิงส่วนแบ่งตลาดกับ Vespa ได้นั้น มันต้องมีแรงจูงใจมากมายหลายอย่าง แน่นอนครับว่าชื่อเสียงของ Lambretta นั้นไม่เป็นสองรอง Vespa อย่างแน่นอนอยู่แล้ว ความเก๋าความคลาสสิกก็ถือว่าใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่า Lambretta นั้นเพิ่งจะกลับมาสร้างชื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ไม่กี่ปี การจะเติบโตแบบรวดเร็วนั้น มันต้องอาศัยเรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อยู่ที่ว่า Lambretta ในเมืองไทยของเรานั้น มีนโยบายเชิงรุกมากน้อยแค่ไหน ถ้าวางนโยบายแบบค่อยเป็นค่อยไป แน่นอนว่าราคาของมันนั้นจะค่อนข้างสูง แต่ถ้าหากว่าต้องการบุกตลาดอย่างจริงจัง ต้องการแย่ง Market Share หรือส่วนแบ่งตลาดให้มากขึ้น การตั้งราคาของ Lambretta ทั้งสองรุ่นนั้นต้องไม่แพงเกินไปครับ ผมมีความเชื่อครับว่า X สามร้อย จะเป็นหัวหอกสำคัญ ในการวางกลยุทธ์ด้านของราคา เพื่อต่อสู้กับ Vespa ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มารอดูครับว่า Lambretta เมืองไทยจะเปิดศึกออกมารูปแบบไหน ถ้าเน้นความประนีประนอมก็ทุกอย่างก็คงจะเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าเน้นการต่อสู้เชิงรุกแล้วก็สนุกครับ จากกระแสข่าวเชิงลึกนั้น ยืนยันครับว่าการเปิดตัวของทั้งสองโมเดลจะเกิดขึ้นในเมืองไทยอีกประมาณ หนึ่ง หรือ สอง เดือนข้างหน้าเป็นอย่างเร็ว อย่างช้าสุดก็ประมาณ สาม เดือนข้างหน้าครับ ไม่เกินไปกว่าเดือนกันยายนหรือตุลาคมได้เจอตัวจริงกันอย่างแน่นอน เรื่องราวของ Lambretta จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ